เอาเลยครับผมเรื่องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่จะขอแก้ตัวหน่อยนะครับพอดีว่าวันนี้นะครับผมได้ไปเจอ mod ภารกิจของหน่วยแพทย์นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะตัวที่ผมสอนลงไปอ่ะไอตัวหน่วยแพทย์อ่ะมันจะเป็นตัวเก่านะครับตอนแรกผมหาไม่เจอนะ พอจากนั้นวันหนึ่งนะครับผมก็ได้ลองไปsearch หาดูนะครับ ปรากฏว่าเจอตัวล่าสุดเว้ยท่านผู้ชม เป็น mod หมอตัวล่าสุดนะครับ ก็คือ mod ตัวนี้นั่นเองนะครับเนี่ยตัวนี้เลย โอเคงั้นไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่านะครับ วิธีลงนะครับก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ กด agree download นะครับก็รอ5วิเหมือนเดิมครับผม ประเด็นคือไอ้ตัว mod ตัวใหม่นี่ครับแม่งลงง่ายกว่าอันเก่าเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องลงอะไรมากมาย ไม่ต้องใช้ mod loader อะไรเลยเนี่ย นะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาเลยนะครับ PulseEMS v 1.0.2 ตัวนี้เลย กดเข้าไปครับ แล้วก็มานะครับแล้วก็ไปที่ Grand Theft Auto V ครับ แล้วก็เปิดไฟล์เกมของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากเจ้าตัว 2 ไฟล์เนี่ยครับลงมาเลยนะ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ มาเลยขึ้นว่าทับไหมเดี๋ยวผมทับมาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน plugin สักหน่อยนะครับ lspdfr ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพวก key ก่อนนะ อันนี้จะเป็น key นะครับ guide menu F6 ครับ แล้วก็เจ้าตัว CAD เมนู F7 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมแล้วกันนะ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ในไฟล์เกมนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาหน้าปัจจุบันก่อนนะ โอเค แล้วนะครับ ไปที่เจ้าตัวไฟล์ mod ของเรานะครับ ย้อนกลับมาไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ โอเค เข้าไป จะเจอคำว่า DLC pack ตรงนี้นะครับ เข้าไปครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เรามาที่ไฟล์เกมนะ ไปที่ mod เข้าไป ไปที่อัปเดตนะครับ ไปที่ x64 ครับ ไปที่ DLC pack ครับ แล้วก็ทำการลากเจ้าตัวEMS prop ตรงนี้นะครับ ลากลงมาเลยไอตัวนี้ผมลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดทับมาดูแล้วกัน แล้วจากนั้นนะครับให้เราเปิด OpenIV ขึ้นมานะ กด edit mode นะครับ แล้วก็กด yes มาเลยโอเคนะแล้วจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยไปที่ไฟล์ mod นะครับ ตรงนี้เลย อัปเดตนะครับ อัปเดต RPF ครับ common นะครับ data แล้วเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า DLC list นะครับ ตรงนี้เลย คลิกขวาแล้วก็ edit นะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราให้เราทำการเนี่ยเจ้าก๊อปมาเลยนะครับก๊อปตัวไหนมาก็ได้นะครับ ขวาแล้วก็ก๊อปมาเลย แล้วก็มาที่บรรทัดล่าสุดนะครับ มาที่บรรทัดล่าสุดนะ แล้วก็กด enter ออกมานะครับ แล้วก็กดวางเลย เดี๋ยวผมขอจัดให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วก็นะครับให้เราไปก๊อปเจ้าตัวEMS prop มานะครับ ก๊อปมาเลยนะ ก๊อปชื่อนะครับก๊อปชื่อมา แล้วก็เอามาวางใส่ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เลยทำตามผมเลยนะ กด Ctrl V วางครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ กด save ไปเลย กดติ๊ก edit mode ออกด้วยนะ แล้วก็กดปิดไปเลยครับ ปิด mod ไปเลย เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นไงครับ mod EMS ตัวใหม่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ไป นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เข้าเวรเข้าอะไรให้เสร็จสิ้นเสร็จสรรพหมดนะครับโอเคแล้วต่อมานะครับวิธีการเปิดเมนูเจ้าตัว call out ตัวนี้นะครับหน่วยแพทย์นะครับให้เรากด F5 นะครับนี่ F5 นะโอเคแบบนี้เลยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละเมนูนะครับโอเค Quick GPS นะก็คือการนำของGPS เนี่ยไปโรงพยาบาลต่างๆนะครับจะมีพวก Sandy นะครับ Pillbox นะครับหรือว่า Central นะครับแบบนี้เลยก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการนำ GPS ไปเส้นทางโรงพยาบาลนั่นเองครับโอเค ต่อมานะครับจะเป็นpersonal radio นะครับหรือว่าเป็นเรียกว่าอะไรเป็นวิทยุนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น status ของเรานะครับstatus เดี๋ยวผมขออธิบายเมนู status ก่อนนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น job นะครับก็คือ EMT นะก็คือ นี่แหละครับหน่วยแพทย์นี่แหละ accept call นะครับก็คือการรับนะครับการรับงานนะครับแบบนี้แหละ นะครับรับกดรับปุ๊บกดขึ้นปั๊บนะครับ มันจะสุ่มพวก call out มาให้เรานะครับโอเคไอเมนูตัวนี้นะครับจะเป็นการ request call out นะครับrequest call ก็คือการ สุ่มภารกิจเด้งขึ้นมานะครับ on scene เนี่ยก็คือการที่แบบว่าเรียกว่าอะไรยังอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่นะครับจะไม่มีพวกภารกิจเด้งขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้น status แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการค้นพบผู้ป่วยมั้งนะครับจะไม่ผิดนะนะครับส่วนเมนูนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าทางไปโรงพยาบาลนะครับก็จะเลือกได้นะครับเป็นเจ้าตัว Sandy หรือว่า Pillbox นะครับ นี่เลยนะครับEnd call นะครับก็คือการจบภารกิจนั่นเอง เจ้าตัว Panic ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าน่าตกใจนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตกใจนะครับเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเปล่านะแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับโอเคเจ้าตัวเมนูต่อมานะครับก็คือเจ้าตัว เรียกกำลังเสริมนั่นเองครับตัวนี้จะเป็น Aviation นะครับแล้วก็ลอง request ดูนะครับ ก็รอก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ฝั่งซ้ายล่างนะครับเหมือนว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับหายว่ะ <laughs> มันอยู่ไหนวะเนี่ย เสียงอยู่แถวๆนี้นะอ๋อนั่นไงครับ มันจะเป็น <laughs> อะไรวะนะ มันจะแบบว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็สามารถเรียกมาได้นะครับ ผมก็แนะนำให้เรียกแบบที่โล่งๆหน่อยแล้วกันนะ ต่อไปจะเป็นพวก ambulance นะครับก็เหมือนว่ารถโรงพยาบาลนะครับก็เรียกรถมานะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วมันก็จะว่าจะเรียกพวกรถโรงพยาบาลนะครับมาเห็นไหม ก็แบบนี้เลยนะครับ กด return ก่อนนะ return ก็คือให้เขากลับไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ สัญลักษณ์มันจะขึ้นอยู่แบบนี้นะครับถ้าเราไม่ได้กด return นะเรากด return ไปก่อนนะครับเห็นไหมครับเฮลิคอปเตอร์ที่เราเรียกมานะครับก็ ไปแล้วนะครับ เจ้าตัว transfer care เนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าการโอนย้ายการดูแลผู้ป่วยนะครับไปในเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะต้องขออภัยด้วยโอเค ก็ลองไปเลือกไปเล่นกันได้นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะตัวนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับโอเคก็เหมือนเดิมครับเปิด EOP เมนูขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกไปตรงนี้ครับ Serve นะครับตรงนี้เลย แล้วก็หาได้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอา ชุดนี้ละกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะครับก็คือ equipment นะครับ แล้วกดเข้าไปเลย ท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นรถนะครับก็คือ vehicle คือรถตัวนี้นะครับจะเป็นแบบกระเป๋ายานะครับอันนี้stretcher จะเป็นเปลนะครับเปลแบกหามผู้ป่วยนะครับเดี๋ยวผมขอเสกรถก่อนนะแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวผมสาธิตการใช้เจ้าตัวเมนูตัวที่2เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ นะครับให้เรามาตรงvehicle ตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ grab ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบว่าหยิบกระเป๋ายานะครับกระเป๋ายายังไงก็จะแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ return เจ้าตัวกระเป๋ายาตัวนี้นะครับก็คือการเก็บนะครับ กด return ไปเลย คือเก็บแล้วนะครับอันที่2นะครับgrab stretcher นะครับก็คือการหยิบเปลนะครับ รถมันจะบั๊กนิดหน่อยนะครับ นะครับก็จะได้เปลแบบนี้เลยนะครับ โอเคreturn stretcher นะครับก็คือการเก็บนั่นเองมันก็จะเดินไปเก็บนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะครับก็คือเจ้าตัวกระเป๋ายานั่นเอง แล้วกด grab มาเลยครับ แบบนี้เลยนะครับเจ้าตัว place med bag ตัวนี้นะครับก็คือการวางครับวางกระเป๋านะ เห็นไหมครับอันนี้ผมกดไปแล้วนะเห็นไหมครับก็จะเป็นการวางนะ เจ้าตัว pick up med bag ตัวนี้ครับก็คือการเก็บขึ้นมานั่นเองแบบนี้เลย return med bag ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือการเก็บนั่นเองเก็บเข้ารถนะครับ แบบนี้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับก็คือstructure นะครับก็คือเปลนั่นเอง grab stretcher ก็คือการเอาเปลนะครับออกมาจากรถนั่นเอง มันเรียกว่าเปลใช่ไหม แบบนี้เลยนะครับเปลแบบนี้เลย place stretcher นะครับก็คือการวางนะครับวาง ผมขอวางให้ดูนะ นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวางอย่างนี้นะครับ lower stretcher นะครับก็คือการทำให้เปลเนี่ยมันต่ำลงนะครับแบบนี้เลยนะครับต่ำลงอย่างนี้นะครับ raise stretcher นะครับก็คือให้มันมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ load patient นะครับก็คือการโหลดผู้ป่วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับ pick up stretcher นะครับก็คือการเก็บครับ เราจะจับแบบนี้นะครับ return stretcher นะครับคือการเก็บเข้ารถนั่นเอง จะเก็บแบบนี้เลยนะครับ ก็เมนูก็มีประมาณนี้นะครับ นะครับต่อมานะครับเมนูเจ้าตัวpatient นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ assessment นะครับก็คือการประเมินนะครับการประเมิน แบบว่าเช็คผู้ป่วยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นtreatment นะครับ treatment ก็คือการรักษาครับ การรักษาจะเป็นsplint นะครับการใส่เฝือกหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจการรักษาครับเป็นเมนูรักษาทั้งหมดเลยนะครับนะครับต่อมานะครับเจ้าตัว medication นะครับก็คือการให้ยานะครับการยา เป็นแอสไพรินนะครับ เยอะแยะเลยนะครับมียาอะไรต่อยาอะไรนะ ออกซิเจนก็มีนะครับนี่ เมนูก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ setting นะครับ minimap on foot นะครับโอเคอันนี้จะเป็น key นะครับ key ต่างๆนะ โอเคเมนูก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นภารกิจให้ดูสัก 1-2 ภารกิจนะครับโอเค ไปดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็เหมือนว่าจะมีเหตุมาแล้วนะครับแล้วก็มาใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ โอเคเหมือนว่าจะเจอแล้วนะครับ คนไหนเอ่ยคนนี้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราลงไปหน่อยแล้วกัน โอเคไปพูดกับเขานะครับ นะครับเหมือนว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งเขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้ายเขาไปโรงพยาบาลนะครับ ผมกดไปที่ patient ก่อนนะเดี๋ยวต้องขอเช็ค ก่อนนะครับ get patient ก่อน get patient ก่อนนะครับ Mark Luxembourg โอเค คุณ Mark เดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนแล้วกันนะครับ เช็ค AVPU หน่อยแล้วกัน โอเคเช็คนี้ต่อเดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนย้ายเขาไปโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหยิบ เตียงก่อนนะครับโอเคผมหยิบ stretcher นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปหยิบแล้วนะ โอเคได้แล้วติดอะไรเนี่ยก็จะเอามาข้างๆเขานะครับนี่เลยผมก็วางไว้ก่อนนะโอเคแล้วก็ lower stretcher นะครับ โอเค ผู้ป่วยก็จะขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็จะกด raise stretcher นะครับ โอเคเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะลากเข้าไปนะครับ นะครับเดี๋ยวเรากด pick up stretcher นะครับอย่างนี้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็จะลากเข้าไป แล้วก็ไปท้ายรถเรานะครับแล้วก็กดreturn stretcher ตรงนี้เลย แบบนี้นะครับแล้วก็วิธีการเคลื่อนย้ายนะนี่จะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปขึ้นรถก่อนนะครับเราไปขึ้นรถนะจากนั้นนะครับเราจะไปส่งเขาไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่ police radio ตรงนี้ก่อนนะครับเลื่อนลงมานะครับจะเจอ en route to hospital นะครับแล้วก็เลือกเราจะเอาโรงพยาบาลไหนนะครับผมเอา Sandy แล้วกันนะครับแล้วก็กด enter ไปหนึ่งที แล้วกดแบบนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะเปลี่ยนก็ได้นะผมกดแบบนี้เลยนะครับ กด enter ไป โอเคแล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้โอเคเขาก็จะเอาแผนที่มาให้เรานะครับแล้วก็ไปตามแผนที่เลยผมขอเวลาขับรถแป๊บนึงนะ นะครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงโรงพยาบาลกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะโอเค ตรงนี้นะครับใครมาจอดวะนะ แล้วก็จอดตรงวงเขานะครับ เอาใครมาจอดตรงนี้วะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ โอเคครับมันก็จะขึ้นบนขวานะบนซ้ายนะครับ กำลัง drop นะกำลัง ส่งผู้ป่วยไว้นะครับ รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับ หน้าจอก็จะมืดลงแบบนี้
Roger that.
นะครับก็จะเสร็จภารกิจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม โอเค เอาละครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับมอสตัวนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่า ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ